นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยแต็มไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่เนี่ยที่เหลือปลูกลําไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสมุนไพรแล้กไม้ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้านส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลงเป็นพิษนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนาย <c oughs> นแดงป่วย <c oughs> ต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตก <c oughs> นายแดงกลุ้มนายเขียวไม่กลุ้มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้าวโพดและลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นหลวงพอเหตุมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่นายนแดงไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทํางานในเมืองนายเขียวทำเกษตรประณีตนายแดงทําเกษตเกร,เช,รเชิงเดียว